ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับมีเกมมาใหม่อีกแล้วนะฮะเกมนี้เกมฟอร์มยักษ์เลยมีข่าวมานานแล้วด้วยนะครับผมมาดูกันว่าบรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เปิดให้ดาวน์โหลดและก็เปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับมาดูกันเลยนะ ดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ที่แนะนำมี1เซิร์ฟเวอร์ที่มีผู้เล่นหนาแน่นมากเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่มีตัวละครแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด เอ้ยเดี๋ยวก่อน เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับนี่ มันมีสีแดงขึ้นมา มันแปลว่า ตัวเล็กจังเลย สายตาผมไม่ไหว <laughs> เอานี่ดีกว่า ตัวที่4นี่ดีกว่านะครับ นี่ แล้วก็กำลังเข้าเซิร์ฟนะครับ นี่ เอาละนะ ฟึบ นี่ครับตัวละครนะครับ ก็จะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยมันจะมีอาชีพย่อยอีก6อาชีพนะครับเนี่ยมีนักดาบพวกเนี้ยนะครับ มีเนี่ย นะฮะ warrior นะครับ ตัวแรกเป็น knight นะครับ ตัวที่2 warrior ตัวที่3เนี่ยครับ rider ตัวที่4เนี่ยครับ archer นะฮะประมาณนี้นะครับนี่ ภาษาไทยนะครับเกมมีภาษาไทยนะครับมีเกมมีภาษาไทยนะครับพูดผิด ต่อมา elf นะครับ นี่ครับ เอลฟ์ก็มีสายอาชีพเหมือนกัน6สายอาชีพเหมือนกันนะครับเอลฟ์ อันนี้ Dark Elf นะครับ นี่โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะดูสิ Dark Elf นะครับมี5อาชีพนะครับนี่ Orc นะครับนี่ Orc มี3อาชีพนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่านไม่ออกว่ะ Dwarf เหรอ <laughs> คนแคะนะตัวนี้เป็นคนแคะนะมี4สายอาชีพนะครับ นี่นะฮะ เอ้เอาอะไรดีอ่ะเอามนุษย์แล้วกันนะครับมนุษย์ คนอะไรเอ้ยชุดไม่สวยว่ะ มนุษย์ชุดไม่สวยเอลฟ์ดีกว่า เอลฟ์มีผู้ชายไหม โอ้ยเอลฟ์มีแต่ผู้หญิงล้วนเลยเหรออุ้ย ทำไมมี เอา Dark Elf Dark Elf แล้วกัน ธนู นี่ทรงผม มันมีไอ้นี่ไหมอ่ะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องมาเอามนุษย์อยู่ดี ไม่เป็นไรเอาอะไรไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ดาบคู่ดีกว่าไหม Warrior เฮ้ยเท่เลยตัวนี้แล้วกันนะครับเลือกเลยปั๊บ ก็ใส่ชื่อตัวละครเข้าไปนะครับ Sky9 TV เช่นเคยนะครับ กดตุ้งเข้าไป ยืนยันนะครับ ยืนยันชื่อที่ การสร้าง โอเค สร้างไปครับบงเล้งเข้าให้นะฮะ นี่ มาดูกันเลยนะครับ อู้ cutscene อลังการงานสร้างนะครับ เกมนี้ฟอร์มยักษ์เลยนะ มีข่าวแบบว่า จะเปิดตัวมานาน ไม่ใช่มีข่าวเกี่ยวกับเกมนี้มานานแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนก็ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้รอนั่นเองนะครับ มาดูว่ามันจะคุ้มค่าในการรอคอยหรือเปล่านั่นเองนะครับ เรากดข้ามเลยไหม แต่ว่าภาพก็น่าดูนะ ดูสิ โอ้โห อย่างสวยเลยอะภาพอะ หมายถึงตัว cutscene นะ มังกรนะครับ เอาละกดข้ามเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับนะปึ้งเข้าให้ ฟืบ นี่ครับ ฟันก็ให้ เอาละอุ้ย ชุดมันก็เท่อยู่นะ ไม่ใช่ไม่เท่นะ ตอนแรกอะนึกว่ามันไม่เท่ขนาดนี้นะครับ ขยับเพื่อเคลื่อนที่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ฟันตัวหูย กราฟิกอลังการ แต่เพื่อโจมตี นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เรื่องว่ากำจัดควันสีเทา ก็ให้ โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ ดูดิ อุ้ย ชุดอย่างเท่เลย อาจจะเป็นแบบประมาณแบบว่าหลังจากเล่นไปสักพักหนึ่งนะ จะได้ชุดพวกนี้ผมว่านะ ชุดเริ่มต้นคงไม่เท่ขนาดนี้หรอกนะครับ นี่ครับ โอ้โห บอสมาเหรอ ว้าย นี่ไม่ใช่บอสแล้ว อะไรวะนะ โอ้ กิ้งเป็นลูกขนุนเลย เอาบอสจริงๆว่ะตูมเขาให้นี่ครับ กดข้ามเลยแล้วกันครับ มาดิ ข้ามอีก 3 เดือนหลังจากสงครามปิดล้อม อะไร กีรันเหรอ อะไรกีรัน <laughs> อ่ะ ก็มีเนื้อเรื่องให้เราเสพนะฮะ แล้วก็กดข้ามตามเคยนะครับ อ่ะ เริ่มต้นมาที่ล็อบบี้ตรงนี้ กดไปที่ quest ยอมรับเกาะพูดได้ อะไรว่าเกาะพูดได้ โอเคครับ อุ้ย เรามาอยู่ในนี้ เพื่ออะไร ทำไมคนเยอะจังวะ กดออกมา โอ้ นี่อาจจะเป็นเหล่า นักรบที่กำลัง เข้าเซิร์ฟมาเหมือนกับเราแน่ๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีปาร์ตี้ก็มีนะ สามารถ add เพื่อนได้นะครับ ฝั่งขวามีอะไรบ้าง มีกระเป๋า ชึบกดดูหน่อยนะฮะ ก็มียา มีอะไรพวกนี้นะ สีแดงๆนี่อะไรอ่ะ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นจดหมาย โอเค จดหมาย ก็รับทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ของเริ่มต้นละมั้งนะฮะ ที่ทางตัวเกมแจก ตัวนี้ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ กระเป๋าของใหม่ประมาณพวกนี้นะครับ โอเค อ่ะ หลังจากนั้น quest อะอยู่ไหน quest อยู่ไหน quest นะครับ Sky9TV โอ้ย เอาละ ทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย กดดูที่ map หน่อยสินะครับ โอ้ นี่นะครับ map แรกเกาะพูดได้นะครับ เกาะพูดได้นะ <laughs> เอาละเดี๋ยว แล้ว quest อะ quest เหรอครับท่าน ผู้เจริญ quest อยู่ไหนครับ เดี๋ยวนะผมหาก่อนว่า quest มันให้ทำอะไรนะครับ อ๋อนี่ไง มันสีขาวมันมองลำบากเดี๋ยวผมดูก่อน กดตรงนี้ นี่กดที่ quest นะครับ มันก็จะวิ่งไป โอเคเจอแล้วนะครับ
However, in order for the ritual to succeed,
ก็ นักบวชหญิงนะฮะ แล้วก็กดคุย กับนักบวชไปนะครับ
you need more preparation.
กดข้ามไปก็ได้นะครับ นี่เราก็จะได้ของรางวัลมานะฮะ
Cedric will train you properly.
กดข้ามไปอีกนะครับ
Drink this
ก็ไม่ยากแล้ว เพราะว่าถ้า เกิดกดไปที่ quest อ่ะ
potion on your way to Cedric.
มันจะวิ่งไปที่ quest ให้เรานะเนี่ย
In your Try this acceleration tab here to add the acceleration potion.
มา ก็จะ ได้ไอ้นี้มา ก็ใส่ ไปในสล็อตซะนะครับ
Or if you're overburdened, drag down on the quick slot to automatically use potions when necessary.
แล้วก็ หากคลิก ข้างหน้าสามารถใช้ยาโดยอัตโนมัตินะครับ
You can even set your consumables to It's simple.
โอเค ส่วนตัวนี้ ปึ๊บ
Tap you can change the auto use setting by drag when you're done.
กด ใช้ กด X
Tap on the quest tracker and you'll automatically go to your next location.
ไปที่ quest ต่อเลยนะครับ
Just make sure your acceleration potion is set to auto.
นี่ครับ ตัว ละครเราจะวิ่งไปที่ quest อัตโนมัติด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะ มีไกด์นำทางอย่างเดียวนะครับ มันยังมี auto วิ่งไปเองด้วยนะสบายๆ ไม่ยากเท่าไหร่ ก็คุยไปนะฮะหรือจะข้ามไปก็แล้วแต่ ท่านจะเห็นสมควรก็แล้วกันนะครับ โอเค กดยอมรับไปเลยนะครับ นี่ต่อมาไปที่ป่าโบราณนะครับ นี่ครับไปครับ ผู้เล่นอื่นก็จะวิ่งตุ้งแหนวตุ้งแหนวไปกันนะครับ เราเผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์นะครับ ก็จะทำ quest ไปแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเนื้อหาผมก็ไม่ได้ ไปค้นข้อมูลมานะว่าตัวเกม มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีเนื้อหาอะไรบ้างที่จะต้องทำ ประมาณว่า โลกมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะทำไมเราจะต้องมา ฟาร์มนะฮะเกมมี auto นะครับ ก็สบายๆครับ นี่ครับ ฟาร์มเพื่ออะไรกอบกู้โลกอะไรยังไงนะฮะ ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมมีข้อมูลจะ อัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศในเกมกันก่อนนะครับนี่ ชุดเริ่มต้นเราของมนุษย์ก็ยังจะไม่เท่เท่าไหร่นะ แต่ตัว cutscene ที่เปิดเข้ามาตอนแรกนั้นโอ้อย่างเท่เลยนะ ก็อนาคตถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็คงจะเท่แบบนั้นแหละนะครับ ต่อมาเขาให้มกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ดาบใหญ่สีแดงปึ๊บ กดข้ามไป อ๋อ มันเป็นตัวฮิวเลือดเปล่าข้างล่างเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ไหนดู quest นี้เราเสร็จหรือยัง อ้าวเมื่อกี้เราแวะไปฟาร์ม monster เฉยเลยแล้วไม่ได้กด quest เหรอ โอเคครับวิ่งไปที่ quest ครับ นี่ครับไปสู่ฝูงชนเฮ้ยขวางเขาทำไมแล้วเนี่ยนะครับ free cam อ๋อ สามารถกด free cam ได้เลือก โหมด มุมกล้องได้นะครับโอเค ไป auto ต่อครับ นี่ครับแล้วก็กด อุ้ย ปิดเสียงก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อ้าวตกลงเขาให้ทำอะไรกำจัดนัก อะไรสักอย่าง นี่ครับ3ตัวเหรอได้2ตัวแล้วนะครับนี่
Tap here to teleport.
แล้วป่วยเหรอ <laughs> ยังไงต่อ อันนั้น แตะเพื่อ warp ไปยังเป้าหมายนะครับอ๋อตัวนี้คือตัว warp ใช่ไหมยืนยันปึ๊บ นี่ครับกดข้ามไปเลย รับรางวัลนะครับข้ามไปอีกมี ระบบ warp ด้วยนะครับ
There's an incense used as an offering to Idasan. Open your bag.
มาที่ Inventory ตัวนี้เป็นหนังสือนะครับ ลองใช้หนังสือ skill ดูออมเป็น skill นะครับกดใช้ดูนะครับ มาตรงนี้ก็จะ Double Style เพิ่ม skill เข้าไปนะครับในนี้นะครับโอเค
You can use it automatically.
หาก คลิกสล็อตข้างล่างได้จะสามารถใช้ skill โอเคครับ
If you want to stay alive, you'll need to select a registered
ตัวนี้อีกนะครับกด auto ไปเลยนะฮะใช้ skill auto นะครับ
Tap here to open the
ตัวนี้เป็น เวลาในการทำอะไรเนี่ย ตั้งเวลาเพื่อใช้สูงสุด หากตั้งเวลาใช้ รอบ skill จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการ ต่อสู้ได้ใช่ไหม ต้องตั้งไหมอ่ะเดี๋ยวนะ ใช้ skill อัตโนมัติทันทีเมื่อ cooldown เสร็จสิ้น หรือ ไม่ใช้การตั้งค่าในรอบ PVP โอเค กดออกไปก่อน
You may tap the tracker to
อ่ะ
skill you have just learned has saved
ไปที่ quest ต่อนะครับ
lives and ended
ไปเลย
others.
โอ้ย ขวางทางเหลือเกิน เรามนุษย์ทั้งหลาย หลบทางให้ข้าด้วย อัศวินผู้กล้าจะวิ่งนะฮะ นี่ครับ ไปเลยนะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ quest เดียวกันเหรอ กำลังเคลื่อนที่อัตโนมัติใน อีก100 เมตรนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็เล่นกันไป ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี auto อยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ เกมนี้น่าจะมีผู้เล่นเยอะอยู่นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ อลังการอยู่นะครับ มี ข่าวมานานแล้วก็มีผู้คนรอคอยนะครับ นี่ครับ ชึบนี่ครับ ตึ๊บเอิบ ครบแล้วเก็บกิ่งของ ที่มีทานใช่ไหมได้มาหนึ่งละ นี่ไง เก็บเอ้ยเอ้ยมนุษย์ต้นไม้ ช่วยบอกให้ skill auto นะครับ นี่ เกมมี auto ก็ไม่ยากเราก็เสียบเนื้อเรื่องอย่างเดียว <laughs> นะ ชืบชืบชืบนี่ครับ ไหนดูซิถึงไหนแล้ว quest เรา นำเครื่องบูชายัญ ไปให้เรียนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้เขาวิ่งไปก่อน warp ไปได้ไหมเนี่ย ยืนยันการ warp เลย warp เหมือนจะต้องใช้ไอ้นี่นะ ใช้เหรียญเนอะ
Let the
ในการ warp นะครับ
bow in respectful prayer to the Idason statue.
นี่ไงมาแล้วนะ แตะรูปปั้นไอฮาริสเพื่อเปลี่ยนอาชีพ เอา ทำไมเราถึงต้องมาเปลี่ยนอาชีพอีกล่ะเนี่ยนะ ชึบ ไป เขามาเปลี่ยนอาชีพตรงนี้เหรอ โว้ โอ้โหดูสิ ยังเท่อะ ข้าคือมนุษย์ ข้าคือมนุษย์ ชึบนี่ครับ เวล5โอ้โห Gladiator นะครับ อย่างเท่เลยนะครับคลาส เวลต่อไปก็ จะเท่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เปลี่ยนอาชีพแล้วใช่ไหมต่อไปสนทนากับ เลอานะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกด quest ก็จะวิ่งไปนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
Chosen you as inheritance.
โอเคใครสนใจก็ลองมาหลบเล่นกันดูนะครับรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้แหละเกมมันมี auto นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับมารีวิวแบบคร่าวๆนะครับผมว่าบรรยากาศในเกมนั้นเป็นยังไงนะ ชึบชึบชึบนะ นี่ ไปเลย โอ้คนเล่นเยอะมากเลยทุกคนนะ เนี่ยดูดิวาร์ปต้องเสีย จำนวนที่ต้องชำระฟรีจำนวนที่อ๋อฟรีอยู่ตอนนี้ช่วงนี้ฟรีนะวาร์ปไปเลย
I see your rituals. I saw how you fought
<laughs> ช่วงฟรีวาร์ปไปก่อนนะครับนี่
You're in great company.
เลเวล6แล้วนะครับยอมรับไป
Same power.
โอ้ คนเยอะเชียวนะ มัน ฟรีได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงฟรีแหละ ฟรีคาเมล่า พวกคุณทำอะไรกันน่ะ นี่วับ
Tap here to use soul shots.
ไป ฟรีก็วาร์ปไปก่อน กำจัดหมาป่าที่อยู่ในซากปรักหักพัง5ตัวนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะ แอดตรงแอปปี้กันได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสวัสดีครับผม